สวัสดีครับพอกับ ช่องครัวนายใหม่อีกแล้วครับ สภา ภรรยามาขับรถหัดขับรถ อ่ะมีอะไรบ้างเกียร์นี่เกียร์อะไรครับเนี่ย เกียร์อะไรครับวันนี้มาหัดขับเกียร์อะไร
เอ๊ะ
เกียร์เนี่ยเกียร์
เกียร์ออโต้ค่ะ
อ่ะออโต้มีอะไรบ้าง
P
P P คืออะไร
จอด
อ่าแล้วอะไรอีก
R ก็ถอย
R ถอย N
N ก็ว่าง
N ว่างแล้ว D
ไปนะ
ใบหน้า
เออ
อ่า ก่อนขับรถต้องทำไงบ้าง ปรับเบาะ
คาด belt
ปรับเบาะให้เข้าที่เข้าทาง
ปรับเบาะคาด belt แต่ที่นี้ยกขึ้นจังได้วะ
ปรับเบาะทางนี่นี่ อ่า
ไม่ไม่จะเอาตูดขึ้นนะ
ยก ตูดก็ยกกระดกไม่ใช่เออ
มันยังไงวะ
ปรับสรีระ อ่าดูกระจกกระจกเป็นไงกระจก ปรับอะไรให้เรียบร้อย ดูซ้ายขวา โอเคกับสรีระร่างกายตัวเองยัง
โอเคละ
อ่าโอเคทำไงต่อ
ทำไงก็อย่าเบรก
เหยียบเบรก
โอ้คนมาหลายไปแล้วนะ
ลงเบรกมือ
เอาเบรกมือลง
เข้าเกียร์ที่
ไปที่ P
กดปุ่ม ไปที่ดีอ่า
D
ดูซ้ายขวามีรถตามตูดไหม
มี
ไม่มีก็เดินหน้าเลยครับ อยู่กับ นิสสัน นาวาร่า เอ็น เทค Warrior มาหัดขับรถ ที่อ่าง
ก็คนเยอะ
มาประชัน ตื่นเต้นไหมครับ
อ๋อไม่ตื่นค่ะ
รู้สึกจะครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งที่ร้อยแล้ว
ครั้งที่ร้อยหัวไป บอกบอกปานเพิ่งเก่งนะ ล็อกประตูด้วย กดปุ่มล็อกประตูหน่อย ไปเลย
อย่าไปกดแรงนะแม่ไปขอปุ่มรอนะ
มันเกินไปดอกของโค้งร้อยห้าสิบ อันนี้บรรยากาศ รอบๆนี่ก็ มันเป็นทีดินเปล่ามัน ถือโอกาสมาหัดขับรถแถวนี้ครับอ่างมาประชันข้างๆ
หลุมเยอะ
ดูอาการเธอไม่ค่อยตื่นสนามเท่าไหร่เพราะว่าเธอครั้งที่สองที่สามแล้วเนี่ย
ตื่นทำไมเนี่ยโอ้
เดี๋ยวว่าประกาศออกถนนใหญ่คือเก่า
ยัง
แลนได้ แลนได้แต่ถนนขี่กันแฮเนี่ย ออกถนนใหญ่นี่ตื่น
ยังไม่พร้อม
ยังบ่พร้อม
โอ้หลุม
วันนี้วันที่
ครับยอดนะครับ
ยี่สิบสาม เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหก เท่าไหร่วะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้ทำไมหลุมเยอะจัง
วันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาหัดขับรถกระบะนิสสันนาวาร่ารุ่น เอ็น เทค Warrior
โอ้
โดย นางสาวภัทราวดีกุลบุตร
<laughs>
อ๋อลืมไปว่าเป็นนางนี่หว่า
เธอจะเอาน้ำฉันออกทำไมเนี่ย
ไม่ได้มาหัดเป็นปีแล้วครับอย่านั่งลงก็เลยพามาทบทวน อาการไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะจ๊ะ
เดินทำไมล่ะ
อันนี้อีกคนนึงที่จะมาหัดขับรถเนี่ย เดี๋ยวรอต่อคิวที่สอง
เขาใครเอาล้อรถมาวาง
ไม่รู้
ไม่
เขาคงมาเล่นกันนะมั้ง
เออไม่ไปหรอก
กระบวนออกมาดีที่
ไม่รู้มันไปไหน นะ หาไม่ได้
เหยียบกับยังเข้าสีเล่นมอไซค์กันนะมั้งแถวนี้
เออเขาเล่นมอเตอร์ไซค์กัน โอ้ทำไมถนนมันไม่ดีวะ
นี่เขาเรียกว่าถนนนะ
เออ
เขาเรียกว่าทางขี้คันแห่ไม่ใช่เหรอ
โอ้มันมันเดะเก่าเนาะ อัน
โมมีคนมา ดนแล้วมั้ง
อืม น้ำมันเสาะฝนมันตก สรุปมันเส้นไหนวะเนี่ย ไปไม่เป็นเลยไม่มีเลนให้กูวิ่งเลย
ไปดีกันได้นี่
เล่นในป่าดีกว่า เออถนนแหละ
ขึ้นรถนั่นนะครับไปเลี้ยวซ้ายนะ มองปูนนั่นนะ เลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ
โอ้ถนน โอ้ตรงนั้นไม่สวย
เลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ โอ้ยหมุนกันไปทั้งหมด
อ๋ออันนั้นมันเห็ดแต่แต่เก่าเนี่ยว่าฉันหลง
เออ
บ่เคยเนียมไงหลงสน
เออก็ไม่ได้มาโดน เนี่ยนั่งอ่ะเป๊ะมาหยาเลย
เอง เดี๋ยวเก็บยานั่ง นี่ไม่ได้เอามานะโหดอะไรกันได้ปะ
โอ้น้องเลย มีถุงอยู่ป่ะ
ไม่ใช่ทุ่งเสือแล้ว
ห่อเบาเลยป่ะ
โอ้ถนนไม่ดีเลยเว้ย นี่รอรถฉัน โอ้ย โอ้เละเลยปะ
เหมือนคนมาเล่นอย่างนะแถวนี้เนาะมันทางเขาไป เฮ้ยเขาเปิดทางไปใบว่าวะ นี่ไหม
ข้างในไม่น่าไปข้างในเนี่ยวนแถวๆนี้แหละ
นี่นี่เลี้ยวซ้ายนี่ เลี้ยวซ้ายครับดูวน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 ของซาร่านั่น
ทางไม่ดีเลย
เลี้ยวขวา เดี๋ยวให้ได้ได้มาวนนี่นะ ให้เธอวนเลยเธอต้องหัดขับถอยหน้าถอยหลังอีกก็ ถอยหลังถอยหลังอ้าวถอย ดูซ้ายด้วยดูซ้ายด้วย อ้าวถอยมาถอยตรงมาเลย ถอยมาถอยมา หันตัวแบบนี้ ถอยมาถอยมานั่นแหละ ตรงมาเลย ถอยถอย ถอยถอย เออ แล้วก็เดินหน้าวนมาใหม่ เดินมาเดินหน้าแล้วถอยตัวเข้าใหม่รอบอีกรอบนึง เอากระจกปิดข้างก็ได้ อ่า ถอยไปเลยถอยไปเลยล้อตรงเลย อ่าถอยถอยล้อตรงล้อตรง ถอยมาจิ้มตูดเข้านี่ จิ้มตูดเข้านี่ ตูดเข้านี่ซ้ายซ้ายเอ้ยตูดเข้านี่ดินี่ จิ้มตูดเข้านี่แล้วก็เอาไปนู่น ตูดเข้าป่าแล้ว
ไม่ต้องจับเลย
หักหักซ้ายสุดพวงมาลัยซ้ายสุด เข้าป่าแล้วนะ ดูกระจกซ้ายดิ หักเออหักซ้ายหักพวงมาลัยไปซ้าย ไม่ใช่ หักทิ่มหัวไปนู่นแล้วถอยตูดมานี่เออ เบาเบาล้อตรงตรงตรงมา หักพวงมาลัยขวาลงนิดนึง หักขวาลงอีกขวาขวาหน่อยนึงเออ หักขวาอีก ถอยตรงขึ้นล้อขึ้นล้อ ถอยถอยถอย ดูเบาเบาดูดูดูนี่ด้วยกระจกเนี่ยกระจกนั่นด้วย แล้วก็หักออกซ้าย ไปวนมาถอยมาใหม่รอบนึง ถ้าไปไม่ได้ก็โยกอีกทีนึง เออหักซ้ายเออ อีกอีกอีกพอ บิดซ้ายออกไปเลยถอยแล้วก็วนมาใหม่ถอยใหม่ ถอยตูไป ถอยถอย จะถอยถูกมั้ยเนาะเอาเอาเบิ้งเบิ้ง บิดตัวไปทางโน้นขวา ขวาอีกขวาอีก ขวา พอมันตรงร่องแล้วก็คืน เอาคืน คืนคืนคืน ถอยยังไม่เก่งเลย ปิดกระจกฝุ่นเข้า
ไม่ใช่คันเทพนี่
เบาๆดิเบามันไม่พ้นนะนะ
ไอ้พ้นก็ถอยเอาตัว
มือให้ไวหน่อยดิมือมันดึงพวงมาลัยเบาเบาเบรก
คาดเบลต์เพื่อความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม
จะเปลี่ยนมือยัง
งานคาดเบลต์
นะ
อะยังลูก
อ่ะจอดจอดจอด
แม่
เป็น
สวัสดีครับ สวัสดีช่องเนี้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
อันนี้สวัสดีครับอยู่กับช่องครัวนายใหม่
ปรับขาเอาถึงยัง
อันนี้คนที่สองนะครับลูกศิษย์คนที่สองลูกสาว อ่าปรับสรีระก่อนสรีระก่อน เบาะกระจกซ้ายขวา
ขาได้ยัง
ขาได้ยัง
ได้แล้วมั้ง
ดูกระจกซ้ายขวา
ขวาสุดคือคันเร่ง
ซ้ายเป็นไง
ตรงกลางเบรกนะ
ซ้ายซ้ายนี้ ขวา
อันนี้ร้อนไปทางไหนอะ
ตรง
อ่าโน้มโน้มปรับข้างมันเป็นเป็นเบาะไฟฟ้าอยู่
ตั้งรัก
ปรับก่อนปรับก่อน
อันนี้คือตั้งมันปะ
เออ
เฮ้ยลืมมันไม่ได้ขับเดิน
อ่าทีนี้เกียร์มีอะไรบ้าง อ่า P คืออะไรเดี๋ยว
พี่คือ
P คือ
พักจอด
เออ R
อาเดินหน้า
R เดินหน้า R คือ
ถอย
อาถอยหลัง
N
เอ็นว่าง
D
ดีเดินหน้า
P
พีพักจอด
R
อาถอย
N
เอ็นว่าง
P
พีจอด
D
ดี ถอยดีเดินหน้า
เบรกมือตัวไหน ก่อนจอดต้องดึงเบรกมือไหม
ตัวนี้ ดึง
อ่า เวลาเปิดไฟเลี้ยวเปิดยังไง อันนั้นเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาทำอะไรตบลง เลี้ยวซ้าย เออ อ่าโอเคข้างหน้ามองกระจก ปัดน้ำฝน อ่าก่อนจะออกตัวทำไง เหยียบตีนเบรกเหยียบเบรกก่อนตีนเบรกเหยียบเบรกก่อนเออเออเบรกก่อน
อันนี้เบรกเหรอ
ขวาเหยียบเบรก
ลงกดปุ่ม กดปุ่ม ยกขึ้นหน่อยนึง เออ ตีนตีนแตะเบรก แล้วก็เข้าที่เกียร์ดี กดปุ่มด้วยก่อนออกดูซ้ายขวาก่อนมีรถไหม อ่า ออกไปทาง ออกอ่าวนนี่ก่อนก็ได้วนนี่ก่อนก็ได้อ่าวน
วนแถวนี้แหละข้างในมันถนนมันไม่ดี
อ่าลองวนนี่ก่อนทบทวนทบทวนความรู้หนึ่งปีที่ไม่ได้หัดขับ ลูกศิษย์ เบาๆลูกพี่
รถมันแรง
วน วนออกขวาวนขวาวนขวาไม่ต้องออกไปนู่น
แม่นเลยไปหมองนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
แม่นเดี๋ยวทอง
วนตรงกลวยนี่ไง
ด้วย
มาถูกแล้วนี่
เอ้ย มีหน้าที่ถ่าย
ไปก็ต้อง
เดี๋ยวลูกศิษย์ซะเนาะมึนแท้
มาเนาะ
อ่ะวนอยู่แถวนี้วนวนกันก็ได้ทบทวนความรู้ก่อน
ประมาณไหนวน
มองนั้นไปไหนอ่ะ
ก็มาหาไป
อาการบ่ตื่นเลยเนาะ
เอาจะไปสองอัน
ตื่นบ่
บอก
เคยจะบ่ขึ้นบ่ อ่ะให้วนก่อนวนก่อนวนดูอาการก่อน
เอาก็ดีนะ
ทบทวนความรู้สึกก่อนครับ
ไปสองนั้นอะไรบ่เฮา
เดี๋ยวให้วนก่อนเอาคุ้นเคยก่อน
ฝนเริ่มเราจะริน
ใครของ
อืมมา
เขาก็มาหัดขับรถเหมือนเราแหละ โอ้
คนทางหวด
ทางด่วนข้างบนนะ
ขี่ขึ้นทางด่วนเลยบ่เฮา
ทางด่วนวัดพุทธนะ
จะพูดว่าจะพูดว่าทางนี้
เออ โอ้ฝนกระตกมาหัดขับรถนะ อันนี้ปล่อยเลยปล่อยขับเลยครับแต่ว่ายังบ่ทันเก่ง มาทดลอง ทบทวนความรู้ หลังจากหนึ่งปีที่โควิดไม่ได้มาหัดขับกันเลย ตื่นเต้นบ่นาง
บ่
กลัวบ่ ขาสั่นบ่ ซื่อๆมึนเติบไปด้วยเนี่ย
ฝน
ฮะ ขาดเข็มขัดแน่ข้างหลัง
ฝนมาแล้วนะจ๊ะ แม่ฝนออกขวาวิ่งทางขวา ว่า
โอ้ตรงมาเลย
ถนนมันไม่ดี
อยากต้อง
อ่ะนั่นแหละ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไหนที่มัน
อันนี้คืออาจารย์ผู้สอน ในครัวในไม้ครับ ผู้สอน หัดขับรถ อันนี้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ลูกหาก็คือลูกสาวเนี่ยแหละครับมองยังไงมันมึน อยากเขาอยากหัดขับรถก็เลยพามาหัดขับรถ เข้ากับเท่าไปหนาเนาะ
เบรกหน่อยลูกพี่ หลุม
ชะลอเลยนะลูกพี่
หยอดหน่อยหยอดหน่อย
อยู่กับช่องครัวนายใหม่ Channel พามาหัดขับรถครั้งแรก ครั้งที่สองแล้วแหละ ทบทวน
หาถุงใส่ไว้ยะนาง
อาการลูกสาวก็ดี เบิดเบิดจังน้อยเพราะว่าคนตัวเตี้ย
บูรี่
สบายครับมีคนขับรถให้สบาย มาหัดขับทางขี่ขั้นแฮนี่แหละ แม่เขาก็นั่งหลัง คนแรกครับที่หัดขับ นี่คนที่สอง ฝนตก อ่ะเลี้ยวเลย โอ้
โอ้แน่น
ลูกพี่
พี่
เอาเข่าขางหินเลยบ่ลูกพี่
ปันเนี่ย
กำลังจัดการ
จัดไป
ไปทำบุญได้บ้าง
ได้แล้วแต่ลูกพี่ครับ
พี่ เออ น้ำมันเป็นสระน้ำค่ะลูกพี่ โอ้ยยานางกำลังงามไหม
จอดบ่ล่ะ
โอ้ยงามอีหลีไหม
จอดบ่แน่ จอดที่แม่มึงเก็บจะนั่งก่อนบ่
เอาเหรอ
พี่คือแม่นบ่
เธอไปกันเลยนะ
ฮะ ใครอยู่ทิ้งเธอได้บ้าป่ะ
เอาเข้าใหม่
เนี่ยนี่วนมามองปุ่มนั่นเนี่ยไอ้แม่ไม่เก็บจะนั่งก่อนนะ
นี่นะตรงนั้นมันสวย
นี่บ่ปุ่มนี่บ่
อืม
ถูกมีบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปหัดแถวนี้เราวนแม่เก็บอะไรก่อน ไปหัดซองกระดาษนี่ได้
เออ
โอ้เบรกแรง
เดี๋ยววะ